ถุงไขมันใต้ตาอาจเป็นสาเหตุทำให้หน้าโทรมเพราะอะไรมาดูกันครับ มีคนไข้ของหมอท่านหนึ่งนะครับ อายุประมาณเกือบ ห้าสิบ ก็คือมาปรึกษาในเรื่องของถุงใต้ตาที่มันสะสมมากขึ้น คนนี้เนี่ยเขาเคยไปฉีดพวกฟิลเลอร์หรือสารเติมเต็มแล้วมันไม่ได้ผล คนรอบข้างเขาก็ทักครับว่าเนี่ยดูโทรมจังแล้วยิ่งอดหลับอดนอนเนี่ยก็ทำให้ดูใหญ่มากขึ้น ดูโทรมมากขึ้นนะครับ จากการประเมินพบว่ามีการหย่อนคล้อยบริเวณของถุงใต้ตา ร่วมกับมีการสะสมไขมันของถุงใต้ตาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ หมอก็เลยแนะนำในเรื่องของการตกแต่งถุงใต้ตานะครับ โดยการเอาไขมันบริเวณถุงใต้ตาออก ร่วมกับกระชับเนื้อเยื่อบริเวณถุงใต้ตาและตัดหนังออกนะครับ ผลก็คือโอ้โหมันเยอะมากเลยครับ ไขมันบริเวณถุงใต้ตาเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถสะสมได้ขนาดนี้นะครับผมหลังจากที่หมอเอาออกแล้วนะครับ ก็คือบริเวณของถุงใต้ตาที่เป็นกระเปาะเนี่ยก็ดูเรียบขึ้นนะครับ แล้วก็มีความกระชับบริเวณของถุงใต้ตามากขึ้น ใบหน้าก็จะดูไม่เศร้าดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ ปัญหาของถุงใต้ตาเนี่ยเกิดจากเวลาที่เรามีอายุเยอะครับ การที่หย่อนคล้อยหรือลักษณะของคอลลาเจนบริเวณถุงใต้ตาเนี่ยมันดูหย่อนมากขึ้นทำให้เนื้อเยื่อที่กักไขมันใต้ตาเนี่ยมันดูคล้อย แล้วทำให้ไขมันที่อยู่ในใต้ตาเนี่ยมันดูโป่งมากขึ้น พอเวลาเราดันไปเยอะเนี่ยไม่เพียงแต่เนื้อเยื่อบริเวณถุงใต้ตามันหย่อนผิวหนังถุงใต้ตาก็มีการหย่อนเหมือนกันครับ อันนี้ต้องมีการตัดผิวหนังที่มีการหย่อนคล้อยที่เกิดจากการดันของถุงใต้ตาด้วยนะครับ ส่วนในคนที่อายุไม่มากนะครับ บางครั้งมีตัวกระตุ้นอย่างเช่นเวลาที่อดหลับอดนอน หรือว่ามีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้รอบดวงตาเนี่ยอาจจะมีการหย่อนชั่วคราวได้นะครับ ก็คือแนะนำในเรื่องของการแก้ไขที่ต้นเหตุก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเป็นเยอะเนี่ยก็อาจจะแนะนำในเรื่องของการผ่าตัดได้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องหน้าเศร้าหน้าโทรมดูแก่ก่อนวัยอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ บางครั้งอาจจะมีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาอย่างที่หมอบอกได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาปรึกษาแพทย์ก่อนทำนะครับ